ผู้เล่น toxic เราก็ได้ตำแหน่ง mage อะนะ เราก็เลือกเป็นอิลูเมียมา แล้วทีนี้คนที่เขาเล่นคิสซี่เนี่ยเขาเป็น support เขาบอกว่า เนี่ยเขาได้เม็ดเขียวนะเขาได้อ่าเราเราก็อ่าโอเคไม่ว่าอะไรทีนี้เราก็ยืนเปลี่ยนของปกตินี่แหละ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เออ เนี่ยยยืนทำไมเลนกลางอีกเดี๋ยวดูคำพูดที่เขาใช้สิ มีการพิมพ์ถึงอวัยวะเพศชายตลอดเวลา มันก็ต้องแบบเนี่ยดูสิถ้าถ้าถ้าเราเจอแบบเนี้ยเห็นไหม คือคำด่าว่าเนี่ยมันรุนแรงเกินไปนะเขาเขาก็บอกว่าให้เปิดไมค์พอเปิดไมค์แล้วเขาเราก็คิดเอานะว่าเขาคงจะด่าว่าเหมือนเดิมนั่นแหละขนาดพิมพ์เขายังพิมพ์ด่าว่ามาเลยแล้วเราก็บอกว่าเอองั้นก็แหกปากไปเถอะในไมค์อ่ะพูดไปคนเดียวเถอะไม่ฟังหรอกนะเนี่ยแล้วแล้วเขาก็พิมพ์ข้อความเนี่ยดูสิ เนี่ยคือข้อความเนี่ยนะอ่านแทบไม่ได้เลย เพราะว่าข้อความที่เขาพิมพ์มาเนี่ยบางทีก็บอกว่าเป็น mage กะหรี่มีแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคือคือแบบเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาได้เม็ดเขียวนะเม็ดเขียว ROV จังหวัดอ่างทองอะไรเนี่ย แต่เขาต้องพูดแบบนี้ด้วยเหรอตอนเวลาเล่นเกม นะ เนี่ยเห็นไหม แล้วแล้วเขาก็พิมพ์ไม่หยุดแล้วก็เลยพิมพ์ตอบเข้าไปว่าเอออย่าหยุดแล้วกันนะพิมพ์ด่าเข้าไปเขาอยากด่าเขาก็ด่าเข้าไปแล้วกันนะแล้วเขาพูดเห็นไหมเขาเขียนลูกกะหรี่อะไรเนี่ยนะ ในเกมเขาบอกว่าให้เราออกจากเกมไปด้วยนะเนี่ยดูสิ มีความคิดเขาเป็นยังไงกันแน่เนี่ยเราแล้วก็บอกเออเขาสั่งได้ด้วยเหรอสั่งให้คนนู้นคนนี้ออกจากเกมได้ด้วยเหรอเนี่ย งงไปหมดเลย คือเขาเป็น mage ใช่ไหมนะจริงๆเขาเป็น support แล้วเขากด mage มาแล้วเขาจะมาอวดว่าเขาได้เม็ดเขียวนะ ของจังหวัดอ่างทอง เนี่ยแล้วเขาก็เขาก็เข้ามาด่าว่านะเราก็พิมพ์บอกไปเออเนี่ย toxic จริงๆนะ ก็ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือสังคมเกม ROV คริสซี่เม็ดเขียวประเทศไทย จังหวัดอ่างทองนะแล้วก็ทางทาง ROV เขาก็แบนไม่ได้ด้วยนะก็คือตอนที่จบเกมเนี่ยเราก็ report ด้วยว่าคนเนี้ยเขาใช้คำพูดไม่เหมาะสมนะ แต่ก็ไม่โดนหักคะแนนด้วยนะ เนี่ยอันนี้คือระบบตรวจจับคำคำพูดหยาบของทาง ROV เขาอะนะเขาเป็นแบบนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันนะเกมนี้มันก็ดำเนินไปตามปกตินี่แหละนะแล้วก็อ่ะนี่ คือเขานั่งด่าว่าคนในทีมไปมาเนี่ยนะแล้วเขาก็เหมือนกับว่า เออเขาอาจจะกดมาด้วยกันน่ะนะพวกอ่าคนในทีมพวกนี้นะเขาอาจจะแบบสามคนกดกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรากดไปคนเดียวไงนะ แต่เราก็บอกเขาไว้นั่นแหละนะว่าเดี๋ยวจะเอาลง TikTok ด้วยนะแล้วก็จะแท็กไปว่า คริสซี่ ROV นะให้เขาเข้ามาดูแล้วกันว่าสิ่งที่เขาพูดในเกมเนี่ย มันมันเป็นยังไงนะมาเป็นคำพูดปกติที่เล่นเกมใช่ไหมคำพูดเหล่านี้ นะ ก็ตอนตอนที่อยู่ในเกมเราก็ช่วยเหลือนะเนี่ยเห็นไหม เราก็เปิด map ให้คนในทีมนะก็จะรู้ตำแหน่งเนี่ยถ้าถ้าคนเขาเล่นเป็นเขาก็จะรู้อะนะว่าอันเนี้ยเปิด map ให้เห็นแล้วว่าว่าตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นยังไงนะสุดท้ายทีมก็ชนะนั่นแหละ เนี่ยอย่างที่บอกอะก็คือตัวเกมอะมันดีแล้วนะแต่ว่า ผู้เล่นน่ะนะก็ก็เป็นที่ผู้เล่นน่ะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะนะแล้วทาง ROV เขาก็แบนไม่ได้ด้วยทาง Garena ROV อะไรเนี่ยนะเขาก็แบนคนเหล่านี้ไม่ได้นะสุดท้ายเกมก็ชนะนั่นแหละ เนี่ย อันเนี้ยเราก็ อ่านเห็นไหมพอเราบอกเขานะว่า ว่าจะจะลง TikTok เขาบอกว่าเขาจะแบนเรานะเขาจะแบนเราเขาคงทำได้แค่นั้นนะ ก็เดี๋ยวทุกคนก็ดูเอาแล้วกันนะว่าว่าผู้เล่นเม็ดเขียวเขาต้องเขาต้องพูดแบบนี้กันในเกมใช่ไหมก็ใครใครมีปัญหาสงสัยอะไรคอมเมนต์ถามได้นะ เนี่ยเห็นไหมอ่าชนะ นะ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตอนตอนท้ายคลิปนี้เราจะมีแบบ report นะ ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นด้วยนะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคนนี้ report แล้วอะ